สิบินแล้ว <laughs> นอกแก้วสิบิน
เทใส่
เป๊ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เอ้าบอกอันนี้สองอย่างตัวนี้
อิหยัง
แกะแกะอยู่บ่
แกะแล้วน้อบักม่วง
แกะ
เพราะว่าน้ำจิ้มมันอยู่ในนี้ กินส้มยามแลงเด้อแม่แม่
ปลาแดกตัวหมานี่เป้
แม่นนี่เด้แจ่วปลาแดก
ท้องจักเดือนแล้วเจ้า
อย่าเฮ็ดปลาแดกเฮียเด้อ
ไสล่ะพ่อฟ้าอยู่ไสมาแม่
ไอ้เป๋
มากินส้ม
มา
เอาบุ้ย
พีทอ่ะพีท
อาพีท
พี่ติ๋มก็อยู่ด้วยนะคะ พี่ติ๋มพาไปซื้อ
จ้า
ท้องจักเดือนแล้วเจ้าฮะ
สวัสดีค่ะอุ้ย
ชิมีร้านแล้วดี
อืมแซ่บ
ดีป่ะ เจ๋ง
นี่นี่ดูดของยายก้อยนี่ บักพร้าวนี่
นี่
อ๋อบ่มัก
อันเนี้ย
มักแบบนั้น
ดูดแบ่งกัน
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมา สวัสดีครับพี่ภูมิ
สลองวันเด็กลวงหน้าเด้อนี่ของโปรด
มืออื่นใส่ชุดนักเรียนลูก
เออ
เอามาให้ยายเป้ใส่นำแหน่เด้อชุดนักเรียน
มา
น้องพีชมากินส้ม
กินส้มเนาะป้าป้า
แก้วกับปีน้ำอันอภีน่ะแซ่บ
เปิดตัวนะคะ พ่อฟ้านะคะ สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละคือแฟนพี่ติ๋มค่ะ
คาสิว่าพี่ติมโสดที่น้องมาเห็นหัว
เออบ่เคยเห็นกันจักเทื่อนี่ครั้งแรกเด้นี่ได้ออกคลิป พี่น้องเบิ่งทั่วโลกนี่ใส่ไปหาปลาหลายๆสิบ่
เยอะ
นั่นเยอะอยู่ไหนปลา
หลังบ้าน
โอ้นะ
นี่จะปลาคอ
พี่น้องมาเบิ่งปลาเด้อพี่น้องอำเภอสำโรงผู้ใดสนใจให้ติดต่อพี่ติ๋มได้
จะไปปลาไปขายไหน
ติด ติดต่อพ่อน้องฟ้าได้นะคะ ปลาแบบว่า อันนี้นะนะแม่แม่อันส่งออนไลน์ก็ได้เด้ใส่อยู่ใส่ป่า
ปลาแบบหลายหลายจะไปขายไหน ไปขายให้ไผล่ะ ปลาช่อนน่ะ
ปลาช่อนนา
อืม
เอาจังสี่เด้อพี่ติ๋ม
อืม
คั่วตากแดด ขายจั่งใด
เจ้าสิมาคั่วตากแดดแนวใดเอาแบบใด
ผ่า เหยียบเกลือกับรสดีแล้วก็ตากแดด
เฮ็ดเป็นแปะๆ
เออ ตัดหัวนะ เอาเบิดหั้นน่ะ ไปชั่งเบิ่งมันจักโล ขายโลละเท่าใดเอาเบิดหั้น
โลละร้อย
เดี๋ยวไปป่นกินกับแม่นวลอยู่ต่างประเทศ แม่นวล นี่เนี่ยปลาบ่แม่นปลาเลี้ยงได้แม่ ปลาอั่นเขื่อนนี่นะปลาอั่นน้ำห้วยน้ำหนองนี่นะ มื้อนี้ได้สามกระด้ง นี่เสียวอีกตัวนี้นี่ สั่งแล้วสามกระด้ง
อืม
ตัวนี้เอาหมดนี่นะ
เราสิเอาคั่วให้เราเราสิตากแห้งบ่อะ
ตากแห้งจะไปต่างประเทศ
เอียบบ่
กะเอียบแล้วเนาะใส่เกลือครับ
การให้ได้บ่ค่อยใหญ่
บ่ค่อยใหญ่แล้วเราสิคั่วตาก
นี่เนี่ย เอาบ่
เออเห็นอยู่เราเห็นอยู่
ใหญ่ก็สร้างติข้อยสิเอา
ว่า
เออ จับสั่งให้เราให้เราเห็นนำ
น่ะ
เอา
คือแรงไหม
เออไฟแยงมาสั่งให้เรา
เปเป้เปเป้เห็นหรือยัง จะเอาไปทำกินไหมตัวหนึ่งหรือว่าจะตากหมด มานี่มานี่ พี่ทีมให้นะตัวนั้นจะเอาไปป่น โอ้ย ตอนตอนอยู่เมืองไทยเป็นก็เป็นแบบนี้ล่ะแล้วไปอยู่เมืองนอกไปหากินบ่มีก็สิว่าโอ้ยข้อยคือคิดฮอดปลาค่อใหญ่แท้น้อว่าสิว่า โอ้กระโดดใส่เองนั่นน่ะ
ได้สิ่งเอา
ปลาค่อใหญ่พี่น้อง แต่อ่อนซ้อนบ่แม่ ไปตึกธรรมชาติเลยนะคะ โอ้ยมีคือมีผักหลายแท้พู้นน่ะ
<coughs> ผักมีแต่ผักหม
โอ้ยนั่นตัวแซ่บเอาไปลวกกินกับตำส้ม ผักหอมติหลายปลูกบ่
บ่ได้ปลูกเด้อมันเกิดเองมันผักหมมันแก่แล้วล่ะ
อืม
อื้อหือ จักโล เอาให้เราสี่โลเนาะสี่โลเกียบครึ่งเอาสี่โล
อืม
สี่กิโลค่ะ
อืมสี่โลสี่เอาสี่โล
คั่วให้นำพร้อม
คั่วให้น้ำพร้อมเหยียบตากแห้งให้พร้อม
ตากแห้งเลย ไป
เอาลงอันนี้คือเก่าเดียว
เอาไว้หันละในขังขังไว้คือเอา
เอาเทลงหั่นเอาเทเอาใส่ในโอ่งไว้ ถังไว้ติล่ะ
เอาเปลี่ยนน้ำไปเด้อทีม
แล้วแล้วมันเป็นอันนี้อีก
มันมีอยู่ตัวหนึ่งมันเน่าตัวเนี้ย ปลาตัวหนึ่งอยู่ในนั้น
บูบูต้น
ปลาบู
อันเสียบได้หัวสวนไว้เขาสิอันว่านปุ๋ยให้
สี่กิโลฉ่ำๆไปเลย ตากมาหั่นแล้วก็ได้อยู่ดอกประมาณโลหนึ่งหรือสองนี่ล่ะ <laughs> มันแห้งแล้ว สุดก่อนก็เอาตรงนี้ล่ะแม่ เอาไปไว้ป่นไว้แกงแซ่บคือหยังนี่ ยามอยู่ต่างประเทศหากินบ่มีมันมันแพงคือหยังนี่เดะ นี่ล่ะพี่น้องอยู่แบบธรรมชาตินี่นะ
เออกินทีละ
น้องก้อยก็มักใช้ชีวิตนี่ทุ่งไร่ทุ่งนาแต่กี้เพิ่นเฮ็ดฟาร์มเห็ดเดะบัดนี้ก็เลยบ่ได้เฮ็ดเห็ดแล้วก็เลยมาเลี้ยงงัวของพี่ติ๋มนี่เห็นบ่อันนั้นเป็นนาแม่จันจิราจ้าพี่น้อง แม่จันจิราก็มาอยู่
อุ้ยแซ่บแซ่บ
ถูกสูตรว่ามากินส้ม
กินแล้วกินแล้ว
เอ้ากินส่ำนั้นติ
นี่เขาว่าแล้ว
เนี่ยนะอยู่กับธรรมชาติ นี่น้องก้อยนี่ยายมาเอามาแล้วเดี๋ยวสิเอาอีกเด้อแม่เด้อขี้เหล็กนี่นะเอาไปตากแห้งแล้วก็ไปแกงอยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยแกงขี้เหล็ก นี่นะยอดขาวอัวรั่วงามปานหยังอือสองต้นฟันมันออกแตกออกเป็นยอดใหญ่ๆงามๆนี่นะขี้เหล็กไม่หยังล่ะตัวนี้นะ
มามา
เอ้าบักม่วงไปไสเบิดล่ะ
<laughs> ภูมิอวีกิน
อืมบ่แม่น
มันแซ่บปานนั้นติ
ไอ้เป็ด
อ้าวกินใช้แต่ดักทานโอ้โห
หลักฐานในมืออืม
อันนั้น <coughs> พี่ก้อยน้องเพชรกินมักมักซีดาจนเบิดผู้นี้
คู่เดียวเบิดเลย
ตอบพี่เบลลี่หน่อยตอบพี่เบลลี่
ม่วงบักม่วง
โอเคจ้าจัดมาสั่งแล้วสองร้อยไปแล้ว
สั่งแล้วยกเลิกประจานเด้อ
ครับนี่นะคะสั่งความสวยความงามกับน้องเบลลี่แดนซ์นะคะ Cherry in Concert นะคะพี่น้องความสวยความงามนะคะ
สมบอกเป็นบ่ทอดอยู่เธอเนาะ
บ่มีหยังบ่มีหยังบ่มีหยัง
<laughs>
นั่นเข้ากันเป็นเรื่องหยังเลยบัดนี้
บ่อยากลองคบเบิ่งบ่กับผู้สาวเฒ่าก็อยากมีผู้บ่าวส่ำน้อยเป็นคู่แรงใจคันน้องบ่ตี
น้องเบลลี่จัดให้ความสวยเมื่อลืนนี้จะไปถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะพาน้องก้อยไปเติมความสวยความงามไปเติมริ้วรอยแล้วก็ไปเติมแบบว่าดูแลเจ้าของอะนะคะพี่น้อง
แกออก
วันที่สิบสี่เวลาสิบห้านาฬิกาโอเคเลยโอเคเลยจ้า วันที่สิบสี่
อืมยับออกมาอีก อืม
กินคักกินแน่เนาะ กินจนว่าบ่เหลือ ข้อยก็ได้ซิมนำตอนหนึ่งเท่านั้น
บ่มะม่วงอันนั้นแซ่บแหงเลยนะ
เออแก้วขมิ้น
หลักฐานในมือไอ้ปัง
เพิ่นแซ่บบักม่วงแก้วขมิ้นพี่น้อง
อืม
ฮ้วย ตอนหนึ่งก็บ่เหลือให้ข้อยซิม แต่ว่าบักม่วงมื้อวานนี้ของพี่บอย อันที่ซื้อมาจากเซ็นทรัลน่ะ บักม่วงป่าดองบักม่วงป่านั่นแซ่บแซ่บพี่น้อง
น้ำมาแล้วมา
รอดปุ๊บอั่น เทิงน้องกุ้งกับ อั่น ผู้จัดการเพิ่น
แก้วสามไปนี่
ฟา ฟาดบักม่วงกับบักขามดองเบิดเลย แซ่บแรง กินส้มยามแลงบ่ได้นอนดอกเจ้า
โทรมาพี่นะจดนะ
โอเคค่ะพี่น้อง ส่ำนี้เนาะ อยู่ดีมีแรง กับคลิปลูกชาย
ไปมา
เบเบ้ ซื้อปลาสี่กิโล เอาไว้ตากแห้งไปกินต่างประเทศไง เอาหวัดดีพี่น้องก่อนนี่นะ คลิปกินส้ม
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง
อืม